สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะวันนี้เดี๋ยวเราพาไปคุยตลาดหุ้น ต่างประเทศกันนิดนึงนะครับ ก็คือในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เราเห็นการเปิดแก็ปของหลายประเทศเหมือนกันนะครับ ก็อย่างอเมริกาเนี่ยถ้าเราไปดูพวก NASDAQ นะครับ NASDAQ เนี่ยก็มีการเปิด แก็ปขึ้นมานะครับ NASDAQ ก็มีการเปิดแก็ปขึ้นมานะครับ ส่วนทางฝั่งเอเชียเนี่ยนะครับก็จะมีทางฝั่งของจีนนะครับที่มีการเปิดแก็ปขึ้นมานะครับ ญี่ปุ่นนะครับที่มีการเปิดแก็ป ขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวของ เกาหลีนะครับที่มีการเปิดแก็ปขึ้นมาตอนช่วงต้นสัปดาห์นะครับก็อาจจะเป็นการที่ผู้นำในประเทศเหล่านี้นะครับมามาเจอกันนะที่ทรัมป์ไปเจอทางทางผู้นำทางฝั่งญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็จีนเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับประเทศเหล่านี้นะครับมีการเปิดแก็ปกันขึ้นมานะครับแต่เมื่อเราวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยนะครับเวลาเราเห็นแก็ปเนี่ยเราก็ต้องคิดว่ามันเป็นแก็ปอะไรนะครับ ถามว่าตรงเนี้ยนะครับแบบสูงๆอย่างเงี้ยมันใช่ breakaway gap ไหมผมว่าโอกาสจะเป็น breakaway gap มันก็น่าจะน้อยนะครับ runaway ก็มันไม่ค่อยจะเกิดอยู่ละนะครับดังนั้นโอกาสก็น้อยเหมือนกันคือผมเลยมองว่าแก็ปตรงเนี้ยมันไม่เป็น common gap มันก็เป็น exhaustion gap นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็น common หรือเป็น exhaustion gap เนี่ย สุดท้ายเนี่ยนะครับคือมองว่าสุดท้ายมันก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงในการถอยกลับลงมาปิดแก็ปอยู่ดีนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องระวังการไล่ราคาดัชนีพวกนี้หน่อยนะครับตัวเกาหลีนะครับที่เปิดแก็ปญี่ปุ่นนะครับที่มีการเปิดแก็ป จีนนะครับที่มีการเปิดแก็ปแล้วก็ตัวของ NASDAQ นั่นเองนะครับ สำหรับตัวของตลาดหุ้นไทยเป็นไงบ้างนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยก็ คีย์สำคัญที่เราคุยกันคือหนึ่งสามหนึ่งศูนย์นะครับระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยมันหลุดแต่ถามว่า ปิดสิ้นวันหลุดไหมก็ไม่หลุดนะครับไม่หลุดเราจะเห็นว่าระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยลงไปทำโลที่ประมาณหนึ่งสามศูนย์สองแต่กลับมาปิดที่หนึ่งสามหนึ่งสี่ได้นะครับดังนั้นภาพใหญ่มันก็ต้องยังถือว่าเป็น sideway up อยู่เพราะว่าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์มันคือแนวเบรกของสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ยังพยายามรักษาไม่ให้หลุดต่ำไปนะครับแต่การรักษาไม่หลุดต่ำไปเนี่ยมันก็ต้องไปดูอย่างอื่นประกอบแหละนะครับว่า สุดท้ายเนี่ยหุ้นที่ทำ new high มันจะเร่งตัวขึ้นมาตามได้หรือเปล่านะครับคือถ้าเกิดมันยื้ออย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้ว new high ไม่ขึ้นเนี่ยสุดท้ายก็คงยืนไม่อยู่นะแต่ตอนนี้ยังยัง defend ได้อยู่นะครับตอนนี้ new high คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ new low ก็ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาพของ sector นะครับก็จะเห็นเลยว่าไม่มี sector ไหนที่มา leading zone ได้เลยนะครับมันก็เลยไม่แปลกที่ดัชนีในสัปดาห์นี้นะครับไม่สามารถขึ้นต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วได้นะครับ ไปที่ภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็มีการลงมาปิด gap เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยเราเรา short ไม่ได้นะเพราะว่ามัน มันถอยลงมาก่อนนะครับมันถอยลงมาก่อน ย้อนกลับไปนิดนึงก็คือแถวนี้นะครับที่มันเป็นเส้น up trend นะครับที่เป็นเส้น up trend เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่มันก้ำกึ่งนะครับที่ผมบอกว่าตรงนี้ถ้าเกิดมันยืนได้จะเล่นฝั่ง long ก็ได้แต่ถ้าเกิดหลุดจะเล่นฝั่ง short ก็ได้ถ้าเกิดคนที่เล่นจากเส้น up trend แล้วหลุดตรงนี้นะครับเล่นฝั่ง short มาเพื่อจะปิด gap เนี่ยก็คงอ่าก็จะได้กำไรไปนะครับแต่เมื่อวานเนี้ยนะครับที่ผมแนะนำ short เนี่ยคือผมก็แนะนำว่าให้ถ้าเกิดสักประมาณ ขึ้นไปนิดนึงเนี่ยนะครับประมาณแปดห้าแปด แปดหกศูนย์เนี่ยแล้วค่อย short นะครับแต่ประเด็นคือเมื่อวานเนี่ยมันไม่ขึ้นก่อนเลยนะครับคือมันเปิดมาปุ๊บลงมาปิด gap เลยดังนั้นสมมุติเราเราสมมติเราตั้งใจว่าเราจะ short ที่โซนด้านบนสมมติเราบอกเราจะ short ที่โซนด้านบน แล้วอยู่ดีมันลงมาปิด gap ไปก่อนละก็แปลว่าถ้ามันขึ้นไปใหม่เราจะไม่ short ละเพราะว่าไอ้เป้าหมายที่เรามองคือการปิด gap เนี่ยมันเสียไปแล้วนะครับดังนั้นวันนี้เราก็เลยแนะนำในเชิงของการ wait and see นะครับเพราะว่า gap ที่เรามองว่าน่าจะต้องปิดเนี่ยมันปิดไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นตอนนี้ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ ก็เข้าสู่ภาวะที่เป็น sideway นะครับ สำหรับตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเนี่ย rebound ขึ้นมานะครับแต่จะเห็นว่าการ rebound เนี่ยก็ไม่ได้ต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้ทุกคนน่าได้ฟังจากคุณกล้าในช่วงบ่ายไปแล้วว่าสถิติของทองคำเนี่ยในเดือน หน้าเนี่ยมันดู ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบเปิด long หรอกนะครับผมคิดว่าเดือนหน้าเดี๋ยวรอจังหวะที่มันถอยลงมาก่อนมากกว่าแล้วค่อยเล่นฝั่ง long นะครับ ส่วนตัวของ Silver นะครับ Silver ก็จะฟื้นมาขึ้นมาได้ดีกว่านะครับเพราะว่าตัวของ Silver เนี่ยเราจะเห็นว่า Candlestick เนี่ยมันกลับตัวสวยกว่านะที่ผมคุยไปแถวช่วงวันจันทร์วันอังคารเนี่ยว่าถ้าจะเล่น long เล่น Silver น่าจะดีกว่าเพราะว่า Silver เนี่ยนะครับมันมี Candle กลับตัวที่ชัดกว่าแต่ตอนนี้มันขึ้นมา สองสาม วันติดละนะครับเข้าใกล้เส้นค่าเฉลี่ยละดังนั้น Silver แถวเนี้ยก็เป็นเป็นจุดขายละนะครับเหตุผลหนึ่งที่ช่วงหลังเนี่ยผมไปแนะนำ Silver มากกว่าตัวทองคำเนี่ยเนื่องจากว่าตัวของ Silver เนี่ยมัน มันไม่ได้มีค่าพรีเมียมนะครับถ้าใครเล่นตัว Gold เนี่ยจะเห็นเลยว่า Gold มีค่าพรีเมียมอยู่นะครับคือซีรีส์ Z เนี่ยมันแพงกว่าตัวของ Spot อยู่ประมาณสามสิบกว่าเหรียญประมาณนั้นนะครับแต่ Silver เนี่ยไม่มีค่าพรีเมียมนะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าตัวของ Silver เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าในช่วงที่ผ่านมา ส่วนน้ำมันก็คงไม่ต้องคุยกันมากนะครับมันนิ่งอยู่ที่เดิมนะครับไม่ได้มีสัญญาณใหม่เข้ามา ไปดู หุ้นเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้อยากซูม index ละเอียดลงมานิดนึงแล้วกันก็คือเราเห็นว่าเซ็ตเนี่ยโอเคเซ็ตมันยืนระดับสูงได้ก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดเราซูมมาละเอียดเนี่ยไปดูเซ็ตร้อยเนี่ยโอเคเซ็ตร้อยมันก็ต้องเหมือนกราฟเซ็ตอยู่ละนะครับมันเป็นหุ้นใหญ่ แต่ถ้าเกิดเราไปดูพวกนี้นะครับ S set เนี่ย S set เนี่ย ปรับตัวลงนะครับเห็นว่าปรับตัวลงเนี่ย Golden Cross ก็ไม่เกิดสำหรับ S เซ็ต เนี่ยนะครับแต่ลงมาตรงเนี้ยมันก็ลงมาในเขตของ Oversold ละนะครับส่วน เอ็ม เอ ไอ นะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่เราก็เห็นการ Oversold มา ตั้งนานละนะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าตัวของพวกหุ้น กลางหุ้นเล็กเนี่ยถ้าตัวไหนลงมา ลึกๆแรงๆเนี่ย อาจจะเป็นจังหวะในการเก็งกำไรการเกิด Technical Rebound ได้ละนะครับเดี๋ยวมีตัวไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวมาดูในหุ้นแนะนำนะครับ เดี๋ยวไปที่เซ็ตร้อยก่อนนะครับเซ็ตร้อยก็เล่นปกติไปนะครับสำหรับตัวเซ็ตร้อยเนี่ยเราเลือกมาเป็นตัวของ SAWAD ก่อนนะครับสำหรับตัว SAWAD เนี่ยก็มีการย่อตัวลงมานะครับ เป็นการย่อใน downtrend channel แต่ว่าเวลาเราเห็นภาพหลักมันเป็นการปรับตัวขึ้นเนี่ยเราภาพระยะสั้นเป็นเป็น downtrend channel เนี่ยเราเรียกว่า bull flag นะครับเวลาเป็น bull flag เนี่ยวิธีเล่นที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือรอ break out ถ้าเกิดผ่านตรงนี้นะประมาณ สามสิบจุดสองห้า เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณบวกเพื่อจะขึ้นไปแถวประมาณ สามสิบสอง แต่ถามว่าเวลาลงมาที่กรอบล่างเนี่ยใกล้ๆตรงยี่สิบแปดเล่นรับได้ไหมก็เล่นรับได้นะครับแล้วก็ไปรอลุ้นเบรกด้านบนสำหรับตัวของ SAWAD เล่นได้สองแบบจะรับด้านล่างรอขายด้านบนหรือว่า ร้อยมัน form flag ให้เสร็จทีเดียวแล้วก็ค่อยทะลุค่อย follow buy สำหรับตัวของ SAWAD นะครับ สำหรับตัวที่สองเป็นตัวของ CRC นะครับเป็นตัวที่เรามีการคุยไปเมื่อวานนี้ในช่วงคำถามเหมือนกันว่า CRC เนี่ยผมว่ามันก็พอเล่นได้แล้วแหละเพราะว่าตรงนี้เราเริ่มเห็นว่ามันมีตัวของ bullish divergence ใน อาร์ เอส ไอ เกิดขึ้นนะครับแนวรับคือประมาณ ยี่สิบจุดสอง stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเก้าจุดเจ็ด เป้าหมายคือ ยี่สิบจุดเก้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า สำหรับตัวของ CRC ถัดมานะครับเป็นตัวของ GULF นะครับก็กลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบที่แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะกราฟรอบที่แล้วน่าจะตรงนี้นะครับผมจำ candlestick ได้เลยว่า candlestick ตรงนี้นะครับเป็นแท่งเทียนกลับตัวให้เล่นรอบ technical rebound ขึ้นไปนะครับซึ่งก็ rebound ขึ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับก็ทะลุผ่าน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ขึ้นไปได้แล้วทีนี้ถอยกลับมาใหม่ slope เริ่มเปลี่ยนละเห็นไหมครับว่า slope มันตอนแรกเป็น slope ฝั่งลงเนี่ยตอนเราเล่นครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นการเล่น mean reversion เพราะว่า slope เป็นฝั่งลงเราก็เล่นเพื่อให้ให้กลับไปหาเส้นค่าเฉลี่ยแต่ตอนนี้ slope เปลี่ยนเป็นฝั่งขึ้นละการเล่นของกราฟก็เปลี่ยนเป็นแนว pullback นะครับก็จะเห็นว่าการถอยลงมาเนี่ยแต่ up trend นะประมาณใกล้ๆตรง สี่สิบสี่เนี่ยยืนได้ไม่หลุดนะครับเราก็คิดว่ายังเป็นการย่อเพื่อขึ้นส่วนเป้าหมายเนี่ยก็แถวกรอบบนนะประมาณช่วง สี่สิบหก สี่สิบหกจุดห้า เนี่ยเป็นแนวต้านส่วน stop loss นะครับถ้าต่ำกว่า สี่สิบสามจุดห้าศูนย์ สำหรับตัวของกราฟ สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับก็เป็นตัวของ TTA เป็นตัวแรกนะครับสำหรับตัว TTA เนี่ยเราก็จะเห็นว่า TTA เนี่ยเกิด bullish divergence เหมือนกันแต่เป็น bullish divergence ที่เกิดตรงเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันด้วยนะครับก็เลยคาดหวังการ rebound อย่างน้อยก็น่าจะไปที่เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ประมาณ สี่จุดห้าสอง ถ้าผ่านได้ก็ไป สี่จุดหกสี่ ประมาณนี้นะครับแนวรับก็คือประมาณ สี่จุดสามแปด แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สี่จุดสองแปด สำหรับ TTA นะครับอ่ะแล้วก็ตัวที่เราคุยกันว่าตอนนี้หุ้นเล็กเนี่ยมันก็ ดัชนีพวก เอช เอ เอ็ม เอ ไอ ก็ oversold แล้วล่ะนะครับ oversold พร้อมกันละเราก็เลยไปหานะว่าพวกหุ้นขนาดเล็กอะไรที่มันแบบลงมาแรงๆแบบลึกๆเกินไปบ้างนะครับก็จะไปเจอตัวนี้นะครับ ตัวของ LTS นะครับจะเห็นว่า LTS นี่คือลงแรงมากนะครับก็คือหลุดโลตรงนี้ไปเนี่ยเนี่ยตั้งแต่หลุดโลที่ประมาณสี่บาทลงมานี่คือโดนขายแบบ อ่าแบบแบบต่อเนื่องเลยนะครับ อ่าแต่เรามองว่าลงมาอย่างเงี้ยมันก็ดูโหดร้ายนิดนึงนะครับราคาก็สังเกตลงสามวันเนี่ยแป๊บเดียวสี่บาทกว่าลงไปเกือบแตะสามบาทนะครับแต่การที่เมื่อวานเนี่ยนะครับตัวของ candlestick เนี่ยมันเริ่มจะปิดเป็นเชิงบวกได้แล้วนะครับจะเห็นว่า candlestick เป็น hammer ละก่อนหน้านี้คือ ปิด low ปิด low แล้วปิด low นะแต่ตรงนี้เราเริ่มเห็นว่ามันไม่ได้ปิด low ละดังนั้นเราเลยคิดว่า LTS เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในการเล่นรอบ technical rebound สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงได้ละนะครับแนวรับก็ สามจุดสามสี่ stop loss ถ้าต่ำกว่า สามจุดสอง นะครับเป้าหมายคือ สามจุดหกสี่ แล้วก็ สามจุดแปด สำหรับ LTS แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ โดนทำโทษลงมาแรงเหมือนกันนะครับก็คือตัวของ JPARK นั่นเองนะครับจะเห็นว่าหุ้นที่ลงมาแรงเนี่ยส่วนใหญ่มันก็คือหุ้นที่ หลุดโลสำคัญนะครับที่ผมบอกว่าทำไมเวลาหุ้นมันหลุดโลเนี่ยอย่าเพิ่งไปถามหาแนวรับมันนะครับคือให้รอสัญญาณการกลับตัวก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าเราไปซื้อตามแนวรับเนี่ยมันประเมินไม่ถูกหรอกนะว่าแนวรับมันอยู่ตรงไหนว่าเวลาโดนขายเราไม่รู้เลยว่ามันจะโดนขายไปถึงไหนนะครับสิ่งที่เราทำได้คือรอนะครับจนกว่าเราจะเริ่มเห็นว่าเอ๊ะมันมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับเทคนิคก็ใช้คล้ายๆกันแหละก็คือเวลามันหลุดมาใหม่ๆเนี่ยแล้วปิดโลอย่างเงี้ยก็ไม่น่าซื้อนะครับหลุดลงมานะครับปิดโลอย่างเงี้ยก็ไม่น่าซื้ออ่าแต่ว่าตอนเริ่มเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมันเริ่มมีหางเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับจะเริ่มเริ่มน่าสนใจละ คือถ้าเปรียบเทียบตัวของ candlestick เนี่ยเทียบ JPARK กับ LTS เนี่ยจะเห็นว่า candlestick ของ LTS มันก็ดีกว่าที่ว่า candle เป็นหางแบบชัดเจนกว่าเราเรียกได้เลยมันเป็น hammer แต่ว่าตัว JPARK เนี่ยมันไม่สามารถเรียกเป็น hammer ได้นะครับแต่มันมีจุดหนึ่งเข้ามาช่วยก็คือการเปิด gap ที่ตรงนี้นะครับคือถ้ามันเปิด gap ตอนหลุด low เนี่ยอันนั้นคือน่ากลัวมันเหมือน ที เค เอ็น ที่เปิด gap ตอนหลุด low อย่างเงี้ยเราจะกังวล break away gap แต่เวลาถ้ามันหลุดตอนที่มันหลุด low ไม่ได้เปิด gap มาเปิด gap หลังจากนั้นเนี่ยเราจะคิดว่าตรงนี้ไม่ใช่ break away ถ้ามันไม่ใช่ break away แปลว่าเราสามารถใช้มันเป็นเป้าหมายในการวิ่งกลับไปปิดได้นะครับดังนั้นถ้าเล่นตัวของ JPARK เนี่ยแนวรับก็ สามจุดสี่ นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สามจุด สาม ส่วนเป้าหมายเนี่ยคือการปิด gap ที่ สามจุดหกสี่ นะครับสังเกตนะครับว่าเวลาเราเล่นหุ้นที่มันอยู่ต่ำๆมากๆเนี่ยแบบหุ้นที่หลุด low แล้วเห็น candle กลับตัวเนี่ยจะเห็นว่าเราจะใช้พวก risk reward ที่สูงนะครับเพราะว่าถ้ามันผิดสมมติเราซื้อ สามจุดสามจุดสี่ stop loss สามจุดสามเนี่ยนะครับก็อ่า stop loss ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมันกลับขึ้นเนี่ย ศูนย์จุดสามจุดสี่ เนี่ยกลับไป สามจุดหก สามจุดหกสี่ เนี่ยนะครับอ่ามันก็มี upside ที่มันเยอะกว่าก็จะเป็น key ที่เราพยายามเน้นย้ำว่าเวลาเล่นสวนเทรนเนี่ย ความแม่นยำไม่สูงหรอกนะครับมันต้องอาศัยเรื่อง risk reward เป็นเป็นหลักนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ครบสำหรับหุ้นแนะนำละเดี๋ยวถัดมาก็ มาต่อกันที่คำถามนะครับคำถามตัวแรกเป็น Inset นะครับ Inset กราฟก็จริงๆก็ไม่น่ารับหรอกนะครับกราฟมันก็ยังเป็น ยังเป็นขาลงอยู่นะครับแต่ตรงเนี้ยมันก็ oversold แล้วนะครับแปลว่าเราเก็บไว้ใน watch list ได้ละว่าถ้าเกิดมันเกิด candle กลับตัวตรงไหนก็ซื้อตรงนั้นแหละนะครับก็ไม่ต้องใช้แนวรับหรอกให้มี candle กลับตัวก็ค่อยซื้อสำหรับตัวของ Inset นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยใช้เป็น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ไปประมาณ หนึ่งจุดหกเก้า นะครับ ส่วน เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที ก็รับแถวนี้แหละนะครับ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ก็คือการกลับมายืนเส้นสองร้อยส่วนแนวต้านก็ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สำหรับ เอ โอ ที นะครับ ส่วนบ้านปูนะผมเมื่อวานนี้มันมันเร่งตัวขึ้นมาแรงนะครับคือปกติเนี่ย เวลาเร่งตัวขึ้นมาแรงเนี่ยทาง ทางเทคนิคเราก็ไม่ค่อยอยากจะ แนะนำในการไล่ตามเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน ถ้าซื้อเร็วสุดก็คือการเบรกเส้นสองร้อยนะครับที่ว่าที่ที่ผ่านมาที่ผมคุยเรื่องเส้นสองร้อยคืออ่าตัวไหนเบรกก็ก็ซื้อได้ เอ โอ ที มันคือเบรกเส้นสองร้อยนะครับแต่ที่ เอ โอ ที มันซื้อได้อยู่ว่า เอ โอ ที เนี่ยเบรกเส้นสองร้อยมาไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าตัวของบ้านปูเนี่ยมันเบรกเส้นสองร้อยสี่จุดหกนะครับตรงนี้มันขึ้นมาห้าบาทแล้วนะครับแล้วแนวต้านเดิมก็แถวประมาณ ห้าจุดหนึ่งห้า อย่างเงี้ยนะครับเราคิดว่าไล่ตามตรงเนี้ยก็อาจจะไม่ได้เปรียบเท่าไหร่นะครับมันก็อาจจะต้องรอย่อแบบลึกเลยนะครับคือครึ่งหนึ่งของแท่งประมาณ สี่จุดเจ็ดหก สี่จุดแปด สำหรับตัวของ บ้านปูนะครับ อ่ะส่วน บี ดี เอ็ม เอส นะ บี ดี เอ็ม เอส คือถ้าเอาชัวร์เนี่ย ก็ต้องรอกลับไปยืนเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่า candlestick มันเริ่มกลับตัวแล้วนะนะครับจะหวังเล่น rebound ไป เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ได้ไหมเงี้ย ก็ก็พอได้นะครับก็พอได้อันนี้คือเหมาะคนที่รับความเสี่ยงได้สูงแล้วกันนะครับถ้ารับความเสี่ยงได้สูงก็ซื้อได้แล้วก็ใช้ stop loss แบบสั้นๆคือ low เมื่อวานนะครับแล้วก็ใช้ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยเป็นตัวของ target ไปสำหรับตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับแต่โดยส่วนตัวผมก็คิดว่ามันก็ยังไม่ค่อยชัดมากเราลองย้อนไปดูตัว บี ที เอส นะครับที่เมื่อวานเนี่ยนะครับเรามีการ พูดใน Technical Talk กันนะครับว่า บี ที เอส เนี่ยมันเริ่มไม่หลุดโลเดิมละนะครับแล้วเราจะเห็นว่า ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยเกิด divergence อย่างเงี้ยนะครับเราเลยคิดว่าอย่างเงี้ยถ้ามันมี divergence เนี่ยมันก็ดูน่าน่าซื้อมากกว่าในขณะที่ บี ดี เอ็ม เอส อย่างเงี้ย มันมันเริ่มมี candle กลับตัวจริงแต่ว่า อาร์ เอส ไอ ไม่มี divergence อย่างเงี้ยมันก็มันก็ซื้อได้ยากกว่านะครับส่วน บี ที เอส เนี่ยถ้าเกิดคนที่ซื้อมาจากเมื่อวานเนี่ยนะครับที่เราเราคุยไปอย่างเงี้ย ผมก็คุยไปแล้วว่า ถ้าเล่นสั้นก็ต้องขาย เอส เอ็ม เอ ยี่สิบละแต่ถ้าเกิดบอกว่าซื้อมาได้ดีแล้วอยากเล่น profit run ทำได้ไหมก็ทำได้แล้วก็ใช้จุดซื้อเนี่ยเป็นเป็น trailing stop นะครับคือเหตุผลที่ผมอยากให้ติดตาม technical talk ไว้ใน intraday เนี่ยเพราะว่านะครับคือบางทีบางตัวเนี่ย ผมไปเห็นตอนที่ ตลาดมันเปิดนะครับคือรอให้ตลาดมันปิดเนี่ยบางทีเนี่ยมันเจอแท่งอย่างเงี้ยนะครับเวลาเจอแท่งอย่างเงี้ย จะให้มาแนะนำซื้อต่อเงี้ยมันก็มันก็ไม่ได้นะครับมันก็เลยต้องบางทีต้องติดตาม intraday เหมือนกันเพราะว่าบางทีผมเห็นสัญญาณแล้วก็อาจจะแนะนำให้ซื้อถ้าตัวไหนมันขึ้นมาเยอะละผมก็จะไม่ค่อยกล้าหยิบมาเขียนในวันมันรุ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็อาจจะเหมาะคนที่มีอยู่แล้วมากกว่าสำหรับตัวของ บี ที เอส นะครับ เซ็ต ห้าสิบ อย่าเพิ่งเล่น long ดีกว่านะครับเดลต้าถ้าเกิดย่อมาแถวหนึ่งแปดเจ็ดรับได้ไหมนะครับ แนวรับนะครับคือแนวรับจริงๆผมมอง เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ มากกว่าประมาณหนึ่งเก้าห้านะคือหนึ่งแปดเจ็ดก็ ถ้าลงก็อาจจะเป็นเป็น error นะครับแต่ตัวตัวเดลต้าเนี่ยนะครับเราคุยเรื่อง gap ไปแล้วว่า gap ตรงนี้มันมันน่าจะเป็น exhaustion น่าจะลงมาปิดนะครับแต่จุดซื้อเนี่ยถ้าเกิดใครจะเล่นเก็งกำไรก็แถว เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ ส่วน Synnex นะครับ สิบจุดเจ็ด ถือต่อได้ไหมถือได้นะครับแต่ว่า upside เริ่มไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่า upside เราคือมองแค่การกลับไปหา เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ส่วนปตทสผนะครับก็ปรับตัวลงมาแล้วนะครับเพราะว่า รอบที่แล้วเราเล่นไปตอนที่มันปิด gap เป็น exhaustion ให้ซื้อนะครับเปิด gap ขึ้นไปแถวเส้น ยี่สิบ เส้น สองร้อย ให้ขายนะครับแต่เมื่อปรับตัวลงมาใหม่อย่างเงี้ยผมว่าก็สามารถเล่นใหม่ได้เหมือนกันนะครับก็รับแถวหนึ่งร้อยแปดได้แล้วก็แนวต้านเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า สำหรับตัวของปตทสผนะครับ ส่วน ไอ ที ซี ผมเล่นได้ไหมผมว่าผมว่าเล่นได้นะครับเพราะว่าแถว เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ย สิบเจ็ด บาทหรือ สิบหก ปลายๆเนี่ยก็เป็นจุดซื้อได้ส่วนแนวต้านก็ สิบแปด จะเห็นว่าค่อยๆไต่เป็น sideway up ขึ้นไปสำหรับ ไอ ที ซี นะครับส่วน ซี บี จี นะครับ ซี บี จี เริ่มจะดีขึ้นนะครับเริ่มจะดีขึ้น อ่ะก็คือว่าก่อนหน้านี้แผนของเราคือ ให้มันกลับมายืนตรงนี้ก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับ อ่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับเวลามันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างทางที่เราดูเนี่ยเราต้องดูสัญญาณใหม่ไปเรื่อยว่ามีสัญญาณใหม่อะไรเพิ่มให้เราหรือเปล่าสมมุติคนที่อยากมองแบบ aggressive เนี่ยไม่อยากรอสัญญาณเดิมละอยากจะซื้อเร็วขึ้นเนี่ยถามว่าตรงเนี้ยซื้อได้ไหมผมว่าซื้อได้เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าตรงนี้มันมีเหตุผลให้ซื้อเพิ่มมาหน่อยนึงก็คือว่า เราเห็นว่าการลงมารอบล่าสุดเนี่ย มันเริ่มยกโลนะครับเริ่มยกโลดังนั้นถ้าซื้อก็ซื้อแถวสี่สิบห้าต้นๆเนี่ยได้นะครับแล้วก็ใช้แถวสี่สิบสี่เนี่ยเป็น stop loss ไปนะครับส่วนแนวต้านก็สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า กว่าๆนะครับสำหรับตัวของ ซี บี จี ส่วน ซี พี ออล นะมี candle กลับตัวแต่ผมก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคือผมคิดว่าเล่น ซี พี Extra ดีกว่าเพราะว่าลงมาลงมาปิด gap เรียบร้อยแล้วแล้วก็ อาร์ เอส ไอ มันก็ oversold ละนะครับแล้วสังเกตว่า ซี พี Extra มันมันแท่งแดงยาวหลายแท่งนะครับผมคิดว่ามันก็มีโอกาสที่ ซี พี Extra เนี่ยจะเกิดรอบ Technical Rebound ได้มากกว่านะครับแต่ ซี พี ออล ถามว่าถ้ามัน rebound มันขึ้นทั้งกลุ่มไหมก็มีโอกาสขึ้นทั้งกลุ่มแหละแต่แค่ชอบ ซี พี Extra มากกว่านะครับส่วน เอส ที เอ นะเป็นหุ้นแนะนำเมื่อวานนี้นะครับก็รอเหมือนเดิมนะครับเราตัวนี้เรารอ pattern สามเหลี่ยมในการจะ ในการ break out นะครับประมาณสิบสองต้นๆ สิบสองจุดสอง สิบสองจุดสาม ประมาณนั้นนะครับถ้าเบรกได้ก็ confirm ภาพเชิงบวกนะครับถัวได้ไหม pattern สามเหลี่ยมถัวได้นะครับถ้าเป็น divergence เนี่ยผมไม่ให้ถัวนะครับแต่ถ้าเป็น pattern สามเหลี่ยมแล้วเบรกเนี่ยถัวได้ ไบดูแปดสิบนะครับไบดูแปดสิบก็เริ่มจะ อยู่ในช่วงทำฐานมากกว่าเพราะว่าสังเกตการ rebound ล่าสุดเนี่ยมันไม่ผ่านเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ อ่ะลองไปเทียบตัวของ บาบาเนี่ยนะครับบาบาเนี่ย rebound ผ่าน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยบาบาจะดูดีกว่านะครับในขณะที่ไปดูเนี่ยมันมัน rebound ติด เอส เอ็ม เอ ยี่สิบดังนั้นอาจจะลงมาแถวประมาณใกล้ๆตรง สี่จุดเจ็ด ใหม่ก็ได้สำหรับตัวของ ไบดูแปดสิบนะครับส่วน True นะครับก็รอให้มัน เกิน สิบเอ็ดจุดห้า แหละนะครับเพื่อจะเข้าซื้อนะตัวนี้เรารอเล่นเบรกมากกว่านะครับเราไม่เล่นซื้อแนวรับแนวต้านนะครับ บี ที บี ที เอส คุยไปแล้วนะครับมาที่ตัวของ Echo นะครับ Echo ก็ย่อลงมาแรงเหมือนกันนะครับหลุด เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ลงไปเลยนะครับแต่เห็นว่าตอนหลุด เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ มันมี gap ตรงนี้อยู่ผมคิดว่า gap ตรงนี้อาจจะขึ้นไปปิดก็ได้นะครับก็ถ้าเกิดเล่นเก็งกำไร rebound ก็เล่นเพื่อปิด gap แล้วกันแถวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ สำหรับตัวของ Echo นะครับถามว่าซื้อถือยาวไหมผมว่าถ้าซื้อถือยาวเนี่ย ซื้อแถวเนี้ย คงเป็นแนวแบบแบ่งมากกว่าอีกไม้หนึ่งต้องเผื่อไว้แถวเส้นสองร้อยนะครับสำหรับตัวของ Echo ส่วน บี ซี เอช นะ บี ซี เอช ผมว่าการกลับตัวของ Candlestick เนี่ย มันยังสู้ บี ดี เอ็ม เอส ไม่ค่อยได้นะครับผมคิดว่ายังไม่ค่อยน่าเล่นมากกว่าถ้าจะ bet กลุ่มโรงพยาบาลก็ บี ดี เอ็ม เอส อาจจะอาจจะดูดีกว่าหน่อยนะครับ ส่วน เอส พี อาร์ ซี นะครับ เอส พี อาร์ ซี แนวรับที่เราให้ไว้ก็ที่เดิมนะครับ สี่จุดหก แถวนั้นนะครับ ส่วนแนวต้านก็จริงก็ สี่จุดเก้า ถึง ห้า บาทแหละสำหรับตัวของ เอส พี อาร์ ซี แป๊บเดียวเวลาหมดละนะครับขออีกสามตัวแล้วกันนะครับสิงห์โฮเทลนะครับตอนนี้ผมยังไม่เห็น pattern ในการเล่นนะครับเพราะว่า rebound ขึ้นมามันยังทำ high ที่ต่ำลงอยู่ดังนั้นก็ รอให้มันทำฐานให้มันชัดก่อนละกันก็ แนวรับ หนึ่งจุดสี่เจ็ด หนึ่งจุดสี่แปด สำหรับตัวของ เอช เอช อาร์ นะครับส่วนแนวต้านก็ประมาณใกล้ๆ หนึ่งจุดหกสาม มาที่ตัว Home Pro นะครับ Home Pro ยังปรับตัวลงมาต่อเนื่องตอนนี้ก็ Oversold แล้วแหละนะครับแต่ candlestick ผมว่ายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอาจจะรอ candlestick ให้มันดีกว่านี้นิดนึงแล้วค่อยเล่นรอบ rebound ไปนะครับแล้วก็ปิดด้วยตัวของ เอ็น แคป นะครับ เอ็น แคป เปิดกระโดดขึ้นมาตอนวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะแล้วช่วงหลังเราก็จะเห็นแล้วนะว่าหุ้นส่วนใหญ่ที่เปิดกระโดดเนี่ยสุดท้ายก็ถอยลงมาปิดมากกว่านะครับดังนั้นก็มันไม่ได้เหมาะกับการไปไล่ซื้อนะอย่าลืมว่า new high มันน้อยนะครับ new low มันเยอะดังนั้นหุ้นส่วนใหญ่ที่เปิดแกลบกระโดดเนี่ยสุดท้ายก็ถอยลงมาปิดเกือบหมดนะครับก็รอถ้าเกิดอยากได้ก็คือรอซื้อตอนที่มันถอยมาที่แกลบดีกว่า สำหรับ มุมมองเทคนิคนะครับก็จบประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวช่วงถัดไปก็เป็นช่วงของนักวิเคราะห์พื้นฐานนะครับสวัสดีครับ
ต้องเห็นเทรนด์ก่อนชาวบ้าน ง่ายๆ ลงซื้อขึ้นขาย
แนวโน้มตลาดวันนี้
แล้วก็ดูที่ volume ประกอบ ถ้า volume มันเข้าอ่ะ
แกว่งตัว sideway อยู่ในกรอบแคบๆ
เมื่อลงทุนไม่ง่ายอย่างที่คิด ลงทุนกับเรา
หยวนต้า
หยวนต้า วีโนเอเชียมีเครือข่ายครอบคลุมทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รับข่าวสารและเข้าถึงโอกาสได้ก่อนใคร เลือกลงทุนในผลิตภัณฑ์จากทั่วโลก มั่นใจด้วยบทวิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญ การันตีด้วยรางวัลจาก เซ็ต Award สาม ปีซ้อน ตอบโจทย์ทุกเป้าหมายการลงทุนในทุกช่วงชีวิต
สนใจไหมพี่
หยวนต้า วีโนเอเชีย